อ้าว น่ะน้องนัดต้มไก่เดิมมา หมูไก่ไข่นะอยู่กับพวกเรานี่หมูไก่ไข่
อันนี้ เอาบดเลยผมเก็บไว้บอก
เอาหมดแล้วไม่เก็บไว้หรอก
เหรอ
อืม
น้ำมันหมด
นัดทำอะไรนั่น
ต้มไก
ต้มไก่
ต้ม่ไก่
มา
ยังยัง
มา ล้างโอ่งอะ จะตกตวงละยายโท
เขาเรียกว่าต้มฟาสแท็ก
ฮะ
ต้มฟาสแท็ก ต้มเร็วจบเร็วเลย
ตัวกลางตัวกลาง
สวัสดีจ้า
ได้ไหมตัวไหนพอดีเนาะ
มันจะร่วงไหมเนี่ย
น้องนัดทำกับข้าวอีกแล้วนะครับ
ไม่ร่วงหรอก อืม
เดี๋ยวก็เดินอัดคลิปแป๊บนึง
บอกคุณพูดเลยส่งมาส่งไปส่งมาส่งไปอยู่ ไม่ได้มาอยู่กับเขานะทำแบบนี้นะมันไม่ดีเท่าไหร่นะคุณพูดเออเลย ออกวิดีโอหมดแล้ว
มัน
เปิดพัดลมไหม
รอแป๊บนึงอัดวิดีโอแป๊บนึง
ไม่ต้องครับ เอาจริงๆเหมือนเราเพิ่งจะเหมือนทำกับข้าวเย็นนะฮะแต่ตอนนี้ดูนาฬิกาจะสามทุ่มแล้วนะฮะ แม่มาแม่บอกจะไปทำลำผีฟ้ากันอยู่
ค่ะ อืม
เราก็เลยทำกับข้าวกันดึกหน่อยแล้วแม่ก็ไม่บอกนะ
เขาไม่เรียก เขาไม่เรียกกับข้าวเย็นกับข้าวดึก
อ้าว
กับข้าวดึกแม่นี่เก็บเลยก็ได้ครับ
กับข้าวเด็ก แล้วเขาจะสับไว้พรุ่งนี้มาเขาทำเลย
ทำจะทำอะไรกินอ่ะ
ฮะ
เอาย่างบอก
แล้วแต่พวกเจ้าจะทำอะไรกินพรุ่งนี้นะ
เอาย่างเอาทอดเลย
เออยังไม่ได้สั่งปลากับลุงถิ่นแล้วกับข้าวพรุ่งนี้เช้า ของยาย ไอ้บี้ก็ลืมสมองบวมหมดแล้วก็ไม่ได้ทำ
ล้างยัง
<laughs> ค่อยก็จะลืมนั่งรออยู่นั่นแหละป้าถอนลืมแล้ว
เดี๋ยวกันเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอัดวิดีโอแป๊บนึงห้านาที
โอ้ วันนี้รับรอง
แซ่บหลาย
แต่ว่าโอเคเลย เค็มปิดเลย
อะไร
วันนี้รสชาติเค็มปิดเลย
เนาะถูกปากตามอง
ก็อ๋อ ขึ้นอยู่บ่สามทุ่มหรือไรนี่
คืนนอกส่งวิดีโอไป
อ่ะพี่ ให้ชิม ชิมดูดิว่า ระวังตกใส่หัวไม่ถอนเด้อ <laughs> เอาไงดิให้ชิมให้รู้ว่ามันเค็มแค่ไหน ให้เจ้าอะไรแหละชิม
ไม่ต้องขึ้นเนาะคลิปแล้วมันดึกเลยเนาะ
ตะมองมันค่ะ
คอยดูดูคลิปเอาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมอกส่งคลิปไปให้แป๊บนึง
เค็มบอก
เอาส่งให้ดูหมดทุกคนนั่นแหละ
เดี๋ยวเอามะนาวใส่ก็ได้ละ
จบแล้วใช่ไหม ผมกลัวจะกดออกมาแล้วมันแบบ
นี่กำลังถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวส่งคลิปให้ดู
ไม่ได้มันไหนเดี๋ยวมะนาวตัดเอา
ระวังเลยมันแข็งเด้อ เอาไว้ให้มันเย็นก่อนบอก
ฮะ
เอาให้มันเย็นก่อนบอก
กันนั่นแหละเขาเขาลำผีฟ้ากันแนวนั้นแหละ
เหมือนกันอันตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง
เออมันเป็นประเพณีของที่นี่
มันยังไม่นี่รอมันหายแข็งก่อน
โอเค
โอ้ย
โอเคโอเค
วันนี้มีเพลงฟังด้วย
ได้นอนห้าทุ่มเขาก็เก็บ เก็บแล้วเราก็มานอน อยากได้โทรศัพท์ ดีเลยบ่เดี๋ยวจะน็อกเอาสิ โอ้โห
เอาเก็บไว้ก่อนใช่ผม
โอ้โหอะไรแข่งกระดอกกระเดียน
สู้จะทำไมนี่น่ะ
สับไปเห็ดมืออื่น
มันยังไม่แข็งมันเอาต้องให้มันละลายก่อนแม่
โอ้ย
บอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซับมันแข็งอยู่
บอกหัวหน้าบอกเจ้าสิมาสับให้ข่อย เดี๋ยวใส่กระมังไว้เนาะ อืม เอาหอมโรยไหมนะ
เอาหอมไหมต้นหอมเหรอเอาก็ได้
เออเสร็จแล้ว
ได้แหละ เค็มบวกเปรี้ยว
ไอ้นัท แอดมึงกูกวนตีนกูอะ
ทำไม
แอดมินพิมพ์หรือมึงพิมพ์
ผมไม่ได้พิมพ์
จะส่งส่งไปเรือหรือเครื่องบินดีกูสวนไม่ส่งรถถังขอรถถัง
ส่งมาทางเลยเหรอ
ทำไมล่ะ
ถัง
มันกวนตีนยังไง เอาแค่เอาแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไป
จะเอาตัวไหนเอาบะชี่นี่
ใช่ครับ
พอไหม
พอแล้ว เก็บรากไว้บ่ไม่เก็บรากไว้บ่
โอ้ยนิดเดียวเอง <laughs> มา
อ้าวเผื่อมันจำเป็น
เฮ้ย
นอ
เออ
แต่ก่อนนะค่อยไม่เคยใช้เลยอันนี้มาค่อยทิ้งค่อยทิ้งเลยนะ
ยาม ยามหาไม่ได้ก็ยากเด้อ
เจ้ามานี่แหละพาค่อยกินรากกินโคนน่ะ
ร้อย
เขากินราก
พากินแม้กระทั่งรากผักชีนะโนยูมันไม่เคยกินนะน้องนัดพากินนะ
ผักชีน่ะ ถ้าเขาต้มรากเขาต้มรากน่ะมันคักเพราะเพราะ
แต่บอกชามใหญ่ค่ะไปอยู่นี่นี่เบิ้งสิเอาชามใหญ่เอา เอาใส่ชามใหญ่เลยน้องนัด แล้วพรุ่งนี้นะสามชั้นก็มี
โอเค เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวใส่ชามนะจ๊ะ
ชามใหญ่เลยบอก
เออเอารสเดียวรสลำไร ไหนทำพี่เจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวสอนพอเลยลงเลยแหละมันหกนาทีเจ็ดนาทีแล้ว
โอ้ยมันร้อนแน่ๆมันจะร้อนอะดิแม่
มาชิยกให้ ค่อยทำได้
จะเอาเทค่อยๆเท เฮ้ยไม่ร้อนเหรอ พอแล้วแม่เดี๋ยวมันไม่
นี่ต้มไก่ครับต้มไก่
เดี๋ยวมันค่อยเอาไปตักเพิ่มเอา
น้องนัดต้มไก่นะจ๊ะ โอเคครับลงไปทานข้าวเนาะ
ร้อนๆนะคะร้อนๆ
นี่ร้อนๆครับควันชุยๆเลย
ตำมผ้าขาวค่ะเดี๋ยวนะ
เรียบร้อย
ปะ
ไหนเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
ข้าวอะไร
นี่ดูหน้านัดนะนี่หน้าไก่ <laughs> หน้าไก่กับหน้าไข่ปะ
นี่
จานนั้นลงไปหรือเปล่านะ
ปิดอันนี้ปิดยัง
จานลงไปแล้ว
ฮะ ไป โอ้ <laughs> ซิมาเสยคักเสยเน่ใช่ละปะ
โอเคพร้อมเสิร์ฟนะ
โอเคครับ
ข้าวกัน
ครับ
ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
อันนี้ลงเลยไหม
กี่นาทีแล้ว
เจ็ดครับ
ไปเลยเอาลงก็ได้
โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวนะคลิปนี้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพร้อมเสิร์ฟบนโต๊ะแล้วครับ
ไปลงไปกินข้าว